เฉลยเพศลูกแล้ว เวียร์วิกกี้อวดภาพอัลตราซาวด์เฉลยเพศลูกคนแรก งานนี้พระเอกได้เฮ ก่อนหน้านี้ในอินสตาแกรมของว่าที่คุณพ่ออย่างพระเอกหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์ได้โพสต์เตรียมเฉลยเพศลูกคนแรกผ่านช่อง YouTube Weircation พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่าเจอใครก็ถามว่าได้ลูกสาวหรือลูกชาย บ้างก็ไม่ได้บอก บ้างก็บอกไปแล้ว ครั้งนี้ขออนุญาตมาเฉลย ให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ ว่าสรุปโดนผมสับขาหลอกกันบ้างหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ว่าหญิงหรือชายป๊ากับมีรักหมด ขอให้เขาแข็งแรงเป็นเด็กดีก็พอแล้วเวลา สิบแปดนาฬิกามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับปลอขอบคุณทุกๆคำยินดีที่มีให้เราทั้งสามคน ขอบคุณมากๆครับ ด้านสาววิกกี้ว่าที่คุณแม่คนสวยภรรยาของหนุ่มเวียร์ ก็ได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์ลูกเป็นครั้งแรก พร้อมแคปชั่นว่า ช่วงนี้คุณแม่และคุณพ่อบำรุงให้หนูน้อยในท้อง หลังจากผ่านไปสองอาทิตย์ มือของหนูตุ้ยนุ้ยมากเลยลูก อยากงับนิ้วแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเย็นนี้พบกันนะคะ ที่ Weircation ช่อง YouTube พวกเราครอบครัวคณารศขอขอบคุณทุกๆความรักและกำลังใจที่มีให้เราเสมอมา และล่าสุดค่ะในช่อง YouTube Weircation เวียและวิกกี้ควงกันมาเฉลยเพศลูกคนแรกด้วยกัน ก่อนที่จะเฉลยทั้งคู่ก็ได้บอกว่าเพศไหนก็ได้ แต่หนุ่มเวียเองอยากได้ลูกสาว เพราะที่ผ่านมาก็มีแต่ผู้ชาย ส่วนสาววิกกี้ก็อยากได้ลูกชายค่ะ เพราะที่บ้านมีแต่ผู้หญิง ทั้งคู่ยังเปิดเผยอีกว่าวางแผนอยากเลี้ยงลูกเอง อยากรับงานที่ไม่ได้ใช้ระยะเวลายาวๆ เหมือนลาคลอดลูก แต่อันนี้ลาเลี้ยงลูก พ่อแม่ของเราทั้งคู่ช่วยได้ ก่อนจะเฉลยเพศลูกสรุปแล้ว เวียได้ลูกสาวสมใจค่ะ บอกวันที่รู้เพศลูกแล้วยิ้มทั้งวัน ส่วนวิกกี้เองก็ชอบลูกสาวเช่นกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย